สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูในเรื่องของอาการที่มะม่วงเขาเรียกว่าขาดแคลเซียมนะครับ ที่ผมได้เน้นย้ำช่วงที่ว่ามะม่วงเริ่มติดผลแล้วจำเป็นจะต้องพ่นแคลเซียมโบรอนนะครับ ก็อาการของมะม่วงจะมีตัวอย่างประมาณนี้นะครับ ลักษณะการขาดแคลเซียมก็คือ อผลจะแตกนะครับ แล้วก็ผลเนี่ยจะอยู่ไม่ถึงเขาเรียกว่า ระยะผลแก่จัด มันจะแตกแล้วก็เสียหายก่อนนะครับ ก็จะแตกร้าวแบบนี้นะครับ จริงๆตัวนี้ไม่ใช่มะม่วงฟ้าลั่นนะครับ แต่จริงๆเป็นมะม่วงที่เกิดการขาดแคลเซียม หรือออย่างผลตัวเนี้ยเป็นมะม่วงที่ไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ลักษณะการขาดแคลเซียมก็จะมี เหมือนตัวอย่างที่ผมเอาให้ทุกท่านดู กลัวว่าทุกท่านจะงงนะครับ ผมเอาตัวอย่างมาเทียบให้ดูเฉยๆนะครับ แต่ที่ผมหมุนดูเนี่ยก็จะมีมะม่วงในพวงนี้เป็นมะม่วงที่เรียกว่าผลไม่สมบูรณ์อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลูกนะครับเนี่ย